มาเล่นสาฉันอย่างนั้นเหรอ
นี่มันไม่ใช่สระส่วนตัวนะหนู
เป็นพี่ฉันไม่กี่ปีอย่ามาเรียกฉันว่าหนู
เฮ้ยปิ่นมุกแว่นฉันหายอ่ะ เฮ้ยนั่นแว่นพวกพี่นะ
อะไรครับแว่นผมนะครับไม่ใช่แว่นพวกเธอสักหน่อย เย้ พ่อพาผมมาเล่นสวนกลางด้วย
ดีใช่ไหมลูก
ดีครับพ่อ
วันนี้สระนี้เป็นของเรานะลูกนะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่เขาไปโรงเรียนกันแต่หนูนะ แอบหยุดเรียนมาเล่นน้ำยังไงล่ะ <laughs> เอา หนูนะเล่นน้ำได้ตามใจชอบเลยลูกวันนี้นะสระนี้เป็นของหนูคนเดียว
ว้าว ผมไม่เล่นได้ใช่ไหมครับพ่อ
ไปเลยลูกไป เฮ้ย เราก็พักผ่อนดีกว่าเว้ย
มาลูกวันนี้แม่จะพามาเล่นน้ำสวนกลางนะ
ว้าวเอ้าทำไมมีคนมาเล่นตรงนั้นด้วยคะคุณแม่
อ๋อ มันเป็นสระรวมนะจ๊ะใครๆก็มาเล่นได้
แสดงว่าเราต้องเล่นกับพวกเขาใช่ไหมคะคุณแม่เขาจะไม่แกล้งเราเหรอ
ไม่มีใครมาแกล้งเราหรอกลูกเล่นสวนใครสวนมันแค่นี้ก็ไม่มีใครมาแกล้งแล้วไปเล่นเลยนะลูกนะใส่แว่นตาแล้วก็ไปเล่นเลย
ค่ะคุณแม่ เฮ้ย น้ำเย็นจังเลยอ่ะ
ใครนะ ใครนะ จะมาเล่นสาเดียวกับเราอย่างนั้นเหรอคอยดูเดี๋ยวจะแกล้งให้หนำใจเลย มาเล่นสาฉันอย่างนั้นเหรอ พวกเธอมาเล่นสาฉันทำไม
เฮ้ยนี่มันไม่ใช่สระส่วนตัวนะหนู
หนูอะไร เป็นพี่ฉันไม่กี่ปีอย่ามาเรียกฉันว่าหนู
เฮ้ย ไปเล่นตรงนู้นกันปิ่นมุก ไปว่ายน้ำกันเถอะปิ่นมุกได้ เฮ้ยปิ่นมุกแว่นฉันหายอ่ะฮะอ้าวเมื่อกี้แว่นตาก็อยู่ใต้น้ำด้วยกันไม่ใช่หรอหาดูดีๆหรือยัง เฮ้ย เฮ้ยหนูนั่นแว่นพวกพี่นะมันเหมือนกันกับของพี่ที่หายไปเลยอะเมื่อกี้
อะไรครับแว่นผมนะครับไม่ใช่แว่นพวกเธอสักหน่อย
แต่ทำไมมันสีฟ้าเหมือนกันเลยล่ะ
เฮ้ยอย่ามาตู่ดิ แว่นฉันเอามาจากบ้านฉันแค่ไม่ใส่ให้พวกเธอเห็นเฉยๆอ้าวแว่นตากันน้ำมันจะมีแค่แบบนี้แหละเลยอย่ามาสู่รู้มีของฉันด้วยมันแว่นเดียวในโลกหรือไงอย่าซ่าอย่ามันหน้าอย่าเปรี้ยวระวังจะเลี้ยวกลับบ้าน ทำไมเนี่ยกับบ้านหลักหมื่นนะ
เฮ้ยคุณแม่ คุณแม่
นี่มันเกิดอะไรขึ้นลูกเกิดอะไรขึ้นเนี่ยลูก อ้าวหนูอ้วนทำไมมาแย่งแว่นตากันน้ำของลูกนะล่ะหนูจะมาขโมยแว่นกันน้ำแบบซึ่งๆหน้าไม่ได้นะลูก พ่อ
เฮ้ยคุณ นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาเร็วลูก
นี่คุณเป็นพ่อของเด็กคนนี้อย่างนั้นเหรอแว่นตาน่ะมันเป็นของลูกฉัน
เอ้าอะไรคุณแว่นตาน่ะ มันมีแค่แบบเดียวบนโลกหรือไงฮะ
หรือจะให้ฉันเปิดกล้องวงจรปิดไหมอ่ะ
มีกล้องวงจรปิดอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ถ้าลูกคุณเป็นคนขโมยจริงๆคุณอย่ามาเล่นสระนี้อีกเข้าใจไหมเพราะคุณและลูกเป็นคนขี้ขโมยยังไงล่ะ
แชมป์ได้ขโมยของเขาหรือเปล่าลูก
ครับ
เอาคืนเขาเร็วลูก
อ่ะต่อไปก็อย่าไปลักขโมยของคนอื่นแบบนี้ของที่มีเจ้าของน่ะก็ห้ามไปหยิบไปจับสอนลูกให้มันดีๆหน่อยนะคุณ
ครับผมต่อไปนี้ผมจะสั่งสอนลูกให้ดีกว่านี้ และผมจะไม่ให้ลูกของผมลักขโมยอีกแล้วครับ ต่อไปอย่าทำแบบนี้นะแชมป์นะ
ครับ
อ่ะโอเคโอเค
ไปลูกไปหนักเว้ย
มาลูกมาเล่นน้ำกัน
ค่ะแม่ ค่ะแม่
นี่นะใบหยก
ขอบคุณค่ะแม่
ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอจะทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ดึงดัน